สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ คือเรื่องความหมายของคำว่า หรูหราค่ะ
ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าทุกวันนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ของแพงๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลายมิติมาก ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลย ทั้งหมดวิเคราะห์เทรนด์ต่างประเทศ แล้วก็ความคิดเห็นของผู้บริโภค
ครับผม เพื่อจะมาดูกันว่าแก่นแท้จริง ๆ ของความหรูหราในยุคนี้มันคืออะไรกันแน่
ถ้าให้ลองนึกถึงภาพความหรูหราแบบเดิมๆก่อนนะคะ ก็คงเป็นพวกสถาปัตยกรรมใหญ่โต OR
ครับ เสาโรมันหินอ่อนแพงๆ
ใช่ค่ะ หรือห้องรับแขกหรูๆที่แบบใช้บ่งบอกฐานะกัน
แล้วก็พวกสินทรัพย์ที่จับต้องได้ชัดๆเลย
นาฬิกาแพงๆ เสื้อผ้าแบรนด์เนม รถหรู บ้านหลังใหญ่ อะไรแบบนั้น
ครับผม
แต่ทีนี้พอเราเข้าสู่ยุคดิจิตอลโดยเฉพาะมีโซเชียลมีเดียเข้ามา
อ๋อ การอวดมันเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ การแสดงออกถึงความหรูหรา มันก็เปลี่ยนรูปแบบไป จากแค่โชว์ของก็กลายเป็น
โชว์ประสบการณ์ Luxury ขึ้นมา
อืม คือความหรูหราที่มันเข้าถึงง่ายขึ้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แบรนด์ต่างๆ ก็เริ่มเจาะตลาดแมสมากขึ้น คนรุ่นใหม่ที่มีกำลังซื้อก็หาซื้อได้ง่ายขึ้น
ประสบการณ์อย่างเที่ยวต่างประเทศก็ดูจะง่ายขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้มีสายการบินราคาประหยัดเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ พออะไรอะไรมันเข้าถึงง่ายขึ้นไอ้ความรู้สึกพิเศษ ความขลังแบบเดิมๆมันก็เลย
จางลงไป
ครับผม พอความพิเศษแบบเดิมมันหาได้ง่าย ใครๆก็มีได้ คุณค่าในสายตาคนก็เลยเปลี่ยนไป จุดที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้มันสะท้อนค่านิยมใหม่ๆ ด้วยนะครับ
ค่านิยมใหม่ๆ อย่างเช่นอะไรคะ
โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ Millennials หรือ Gen Z เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับการเติบโตส่วนตัว ความสัมพันธ์ ความทรงจำที่มีความหมายมากกว่าแค่การมีของแพง
อ๋อ กลายเป็นว่าคุณค่ามันเปลี่ยนไปอยู่ที่อย่างอื่นแทน
ๆ ใช่ครับ อย่างเช่น เวลาอิสรภาพ สุขภาพ หรือแม้แต่การใส่ใจสิ่งแวดล้อม พวกนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่มองว่าหรูกว่าเดิมไปแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ ทำให้เราเห็นเทรนด์แรกที่ชัดเจนขึ้นมาเลยก็คือ experiential luxury
ครับ การให้ค่ากับประสบการณ์เหนือสิ่งของ
อย่างเช่น การไปพักผ่อนในรีสอร์ทที่แบบเน้นธรรมชาติจริง ๆ จัง
หรือได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นจริง
ๆ หรืออาจจะเป็นการลงทุนเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ๆ ใช่ครับ ปัจจัยมันก็มาจากหลายอย่าง ทั้งเรื่อง work life balance ที่คนให้ความสำคัญมากขึ้น แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโซเชียลมีเดียก็มีส่วนเยอะ
ค่ะ การโพสต์รูปไปทำกิจกรรมดีๆ เช่น ไปปลูกป่า หรือไปซาฟารีเชิงอนุรักษ์ อาจจะดูดีกว่าแค่โชว์ของแบรนด์เนมเฉยๆ ในบางครั้ง
ครับ แต่มันก็อาจจะสร้างแรงกดดันแบบใหม่ ๆ ได้เหมือนกันนะ แต่แก่นหลักๆของ experiential luxury ก็คือความพิเศษเฉพาะตัวหรือ exclusivity
การปรับให้เข้ากับแต่ละคน personalization
ความแท้จริง authenticity และก็โอกาสในการเติบโตจากประสบการณ์นั้นๆ ครับ
นอกจากการใช้เงินกับประสบการณ์แล้ว อีกแกนที่สำคัญไม่แพ้กันที่เปลี่ยนมุมมองเรื่องความหรูหรา ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ แนวคิด eco-friendly is the new luxury
ใช่ค่ะ คือมองว่าการใส่ใจโลกนี่แหละ คือความหรูแบบใหม่
ทำไมถึงหรู
ก็น่าจะเพราะมันทำยากหรือเปล่าคะ มันอาจจะขัดกับความสะดวกสบายส่วนตัวนิดหน่อย
ครับ ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมค่อนข้างสูง
มีตัวอย่างให้เห็นเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้ อย่างโครงการอสังหาที่ได้มาตรฐาน LEED ที่เป็นเกณฑ์อาคารสีเขียว
ครับ หรือแบรนด์สินค้าที่เน้นออร์แกนิก การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
พวกนี้ก็ถือเป็นความหรูในรูปแบบใหม่ได้
ใช่ครับ หลักการของความยั่งยืนมันก็ครอบคลุมตั้งแต่การผลิต การขนส่ง การใช้งาน ไปจนถึงการกำจัดเลย ซึ่งมันสะท้อนแนวคิด truly luxury คือความหรูที่มาจากคุณค่าข้างในจริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์
แล้วก็มีอีกกระแสที่ดังมาก ๆ ช่วงนี้เลยคือ quiet luxury
อ๋อ ความหรูแบบเงียบ
ใช่ค่ะหรูแบบไม่ตะโกน เน้นคุณภาพ วัสดุ ความประณีต ไม่เน้นโลโก้ใหญ่
ๆ ครับ นึกภาพออกเลย พวกเสื้อผ้าเรียบๆ แต่ดูดีมาก
ๆ ใช่ค่ะ อย่างหมวกแก๊ป Loro Piana ที่เห็นในซีรีส์ดัง ๆ ที่ดูเรียบมากแต่ราคาสูงลิ่ว
ๆ ครับ มันจะตรงข้ามกับพวก logomania หรือสไตล์ hypebeast ที่เน้นแบรนด์ชัด
แล้วนัยยะของมันคืออะไรคะทำไมคนถึงหันมาสนใจ Quiet Luxury
ๆ คือมันเหมือนเป็นการแสดงสถานะแบบใหม่ครับ ที่ซับซ้อนกว่าเดิม ไม่ใช่แค่มีเงินซื้อแล้วจบ แต่มันต้องมีรสนิยมพอที่จะรู้ ที่เขาเรียกกันว่า if you know you know
อ๋อ เหมือนเป็นโค้ดลับของคนในวงการนั้น
ประมาณนั้นครับ ซึ่งมันก็ดูเชื่อมโยงกับความยั่งยืนได้นะ เพราะเน้นของดีใช้ได้นาน
ๆ แต่ราคาก็สูงมากๆอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย มันก็ยังเป็นเรื่องของกำลังซื้ออยู่ดี
ฟังดูแล้วความหรูหรามันซับซ้อนขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมาก ที่บอกว่าความหรูหราที่แท้จริงหรือ the real luxury เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวเรามากๆเลยก็ได้
ครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
การได้นอนหลับเต็มอิ่มมีคุณภาพ
อันนี้จริงครับสำคัญมาก
เช้าวันใหม่ที่ไม่ต้องรีบร้อน มีเวลาทำอาหารกินเองง่าย
มีเวลาเล่น มีอิสระที่จะเลือกใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
ๆ ใช่ค่ะ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการได้คุยกับคนที่เข้าใจเราจริง ๆ ได้ยินเสียงนกร้องตอนเช้า
ครับ การได้เดินเล่นในธรรมชาติ พระอาทิตย์ตกสวย
หรือความสบายใจเรื่องการเงิน การได้เป็นตัวเองจริง
ๆ แก่นของแนวคิดนี้คือการเปลี่ยนโฟกัสเลยครับ จากการหาการยอมรับจากข้างนอก ผ่านวัตถุ มาเป็นการให้คุณค่ากับความเป็นอยู่ที่ดีจากข้างใน คุณภาพชีวิตจริง
มันตอกย้ำว่าเงินอาจซื้อสุขภาพที่ดีได้ไม่เสมอไป
ๆ ครับ หรืองานที่ดูมั่นคง ก็อาจจะต้องแลกกับเวลาหรืออิสรภาพที่หายไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่กลายเป็นของหายากและมีค่าจริง ๆ ในยุคนี้
สรุปได้เลยนะคะว่า นิยามความหรูหราวันนี้มันกว้างขึ้นมากๆเลย ไม่ได้ผูกติดแค่กับของแพงอย่างเดียวแล้ว แต่ขยายไปถึงความหมาย
ประสบการณ์
คุณค่า
อย่างเรื่องความยั่งยืน ความเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง
และสุดท้ายคือความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเราเอง ตัวงานฝีมือ ประสบการณ์ แล้วก็เรื่องราวที่มีความหมายเข้าไว้ด้วยกัน
โอ้แสดงว่าแบรนด์ต่างๆ ในอนาคตก็ต้องปรับตัวเยอะเลยสิคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ขายของแล้ว แต่ต้องสร้างระบบนิเวศของประสบการณ์ ต้องเข้าใจลูกค้าลึกซึ้งขึ้น เล่าเรื่องให้เป็นพระอนาคตของความหรูหรา มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการเติมเต็มคุณค่ามากกว่าแค่การสะสมวัตถุแล้วครับ
ฟังดูแล้ว ความหรูหราในวันนี้และวันหน้า มันกลายเป็นเรื่องที่ส่วนบุคคลมากขึ้น แล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งจับใจมากขึ้นจริง ๆ นะครับ
ครับผมก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าความหรูหรา มันผูกติดกับคุณค่าที่จับต้องไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ อย่างเช่น เวลาสุขภาพ ความสัมพันธ์ที่ดีหรือความยั่งยืน สิ่งนี้มันจะส่งผลต่อค่านิยม หรือการบริโภคในสังคมวงกว้าง นอกเหนือไปจากตลาดสินค้าหรูหราที่เราคุยกันในวันนี้ได้ยังไงบ้าง